บายดี Bye, มื้อนี้อยู่กับน้ำทิพสาวขี้ลเล่าเสียงขว่งกับสาวน้ำยิ้มหวานนี่วันน <Bye, dear. S 1> ี้วันนี้สองสาวเฮาจิพาไปลินนุ่งสุดคือเดี๋ยวอีกได้นี่เสื้อคองุม <c oughs> น,นุ่งสุดคือเดี๋ยวอีกวันนี้สองคนเฮาจะพาไปซอกซื้อเครื่องอะไรกันจิปพาไปลินคาเฟ่เออเป็นคาเฟ่เออคาเฟ่สไตล์แบบแบบดน้ำเออเดี๋ยวยังไม่เคยไป เอ,ออยู่แถว,วยงจานนี่แหละตอนนี้ก็ฝนตกมาหยิบม oy, ันย้อยไปก็เลยก็ยากรถกับฝนตกคือเบอร์ล้วไปเบิร์น้ำเดียวว่าเออไปโมกุกโุกุกเอาไปเบิร์น้ำเดียววาเออสาวน้ําจะได้สุดแบบใดสุดงามแบบใดหน้าฮักแบบใดแล้วก็คาเฟ่จะเป็นแบบใดเมื่อน,นี้น้ำทิพย์กับน้ำยิ้มหวานพาไปลุยไปลุย,ลยพาไปโ<ป>ลก าเลอ,ออันนี้กับแบบหางเหตุยูทูบไม่ไม่เนาะ Sadly, ยังบทันแบบกึกกึกกึกกตื่นเต้นขอโทษขออภัเออสาวน้ำโอเคเขาไปเบิ้งนมเดียวเลยตอนนี้เขาก็ได้มาลองสุดกับสาวน้ำนี่ สาน้ำยิ้มหวาน,นามนลาลองชุดมาซอปปิ้งนํำเพื่อนมาสเสดมุ้งนี้เพื่อนมาซ้อซื้อชุดไปไทายหนังเด้อเป็นผู้สวยได้หน่เป็นผู้สวยมายเป็นผู้สวย,สวยผู้สวยของน้ำน้ำหนึ่งน้ำสองส<ะ>น้ำหนึ่งน้ำสองอนี่เมื่อเลงเงขากันไปไ่ายหนังอีกแล้วตอนนี้เรากำลังมาเลือกซื้อชุดค่ะกจะไปคาเฟ่ต่อจะไปนั่งที่คาเฟ่ซื้ซสไตล์สองสาว มาเบ่งสาวน้าว่าสุดใดเหมาะกับเราเพราะว่ออะควาคุณน้อยหิงนี่อันนี้ก็สุดที่สาวน้ำเลือกได้นะงามบอบเออเออ,อสวยตอนนี้ก็เทด่ดีลองลลองถ้าเบิกสุดที่สองของสาวน้ำเด้อ,อ อ่ะเธอป่ะนะเออได้มาแล้วสุดหนึ่ง โกโตกนี่คาตายมาคาเฟ่ดีเดอร์เลยไ,ไปทางใดเออเอา้าให้น้ำนำทางฝนตกประเทศลาวนะ <c oughs> ไปเลย แกต้มีเลยวจะน่ใสเอออมเนุเดิมใส่นิทรรหรอสาน้ำจกินอีหยังเนาะน้ำทางกับอะไรนบ่ออะไรยืนนบ่เพิผัดขี้เมามีบ่อัดขี้เมาีเป็นสปาเกตตีบ่อมีมีบมี่สปาเกตตี้

อันนี jadi, ้ก um. oh ็ได้อมีไแลนอบนองกเซี่าแล้วกันิซี้ฮเดนอมานราจะกินีอันผัดซีม่จะกินจนได้โดยเดีเออติงปาเอะพาเอาเส้นสปาเกตตีก็ได้เอาผัดขี้เมาเมนูไ เซี<ไ>ยนแห้ิเออขอบใจเด้อเจ้จของ้านทางงามทางใจดีบงแมยังมีนมตีกับเดน์เดยยูทูเบอร์เลยีนะแม่เอาน้ำมันเอาวันคับคับปุชิโนโป่ปัน้นเยโดยโดยได,ยด,ยดย้ได้ไดสำรุด กินเสร็จต้องสาวสุขภาพดีกินสลัดเดอ้อสุดเจ้าบวังน้ำคนงานพอกินสลัดเด้อเขาบอกได้กินเบียร์เด,อดเ้อ,อกินแตงโมเดี๋ยวมาแม่ไฮนี่เด็กพาน้องแม่ไปกันนี่แม่เขินว่ะ <laughs> นี่นี่อันนี้ไม่เป็นยูทูบ ไม่บายเคยมาแล้วเคยมาเท่นึงครเอเคยมาทนึงรน่นเอเน้นจืจืดจืดเอออันนี้ยังไ่เคยมาจักเท่อคาเฟ่แม่งามงากวางกวงลงลงเลลงทเพื่อนแม่ขอให้หงน้ำงามวัดศิเนาะมน้นแ่นะเาเปน่อนัม บรรยากาศก็สีดีๆเนาะนะฮะนะฮะเกบเมือกกอม่อสิตาว่าดามันจะ,ะ,ะดั<อ>บแ<อ>ล้วมันจะซ้อเย่ไม่ยงก่บอกว่าหาวจะซืกยรติ่ะอ๋อบนกชอบ่็ซ่้อเกี่รต่์ว่ะยินดีม่วมส่งเชียร์เรา่้วยเออโอ้อเคนะเมนเม mấy sợi, mấy sợi, mấy sợi kéo dài. chắc được cái không? Ăn bơ sên là. เอาตุกนาปอกบ่อันนั้นว่าสปอนเซอร์ว่ะเป็เจ้ากูเลยเอาอันน sure ั้นดูดาขึ้นในดูกองรนะคือเออบอยจะไปอีกยังไปอีกค่อยบวมเป็นตากรองนี่แบบมันตัดหัวตัวอันนี้นะี่ฮาวันนี่แม่นี้เวไปจะกล้า FC มันทวงเพราะว่าเอ้าเก้าตาแบบบอดายเดือดอายนี่นะ บอไอไอบอซื้อผิดนี่ไอซีแทมอีหย่งไอบอซื้อผิดนี่ไอซีแทมอีหย่างเออแนห้ไดย้าลนี่คนมาา,า,านีน่นี่้าหากินท่นันนี่ ลูกสื้น้ำทีพหนึ่งสองสามเออแบบนั้นแหละสามสามสามโอเคสามแี่แม่ปะอีแม่ติดตามลูกดาวเป็นบอสมันลืมบอกแล้วไอ้มันนี่โมเดลเล่ามานำซ้ำข้านีแม่งามละอยู่อยู่ดงโดกเนินไแดงดงโดกเปะยไฟแดงดงโดกเลยเนอ หัวน้ำทิพย์เนาะก็เดิมมุมที่ายให้เคาก่อนเหรอเดี๋ยวจะถ่ายหัน้ำทิพย์ก่อนน้ำทิพย์จะเอามุมไหนเอามุมนี้บอกดิมันมีหลายมุมไลยเอามุมนี้เนาะโอเคนะเฮาซับน้ำทิพย์มาตัวนี้ท่ายหกง,งามก้นอันของเขาโอเคเขาจะเป็นอันเขาจะเป็นมือกองแล้วกับมือกองแล้วเขามือกองสองมือกองนะ โอเคโอเคยันแสงสวยอือ hmm. อ mm ืออือหนึ่งสองสามตอนนี้เอามุมไหนไปแหละไปสัตมุมไปไต่มุมเลยเอาอันนี้ก็มุมเนี้บออันนี้เขาต้องทายนอกอันนี้นะแต่ว่าเขาทายอยู่ในมุมนี้ก็ได้นี่แต่มาเห็นจะเห็นคันพรมแดงมันน่าจะย้อนเสกเนาะ เออลงมุมนี้ดูอือกะพาษพี่นอยวะก่แม่ตังกีตายกพี่นอยนะโอเคละหนึ่งสอง

นี่นะโคตรงามนี่ กนำเราเนำท่นำไมองยสวสวยป่ะเราต้องเดเลยไ้เลยอ่ะเลยตยยไม่ไดหดไ้หบต้้ของฮาเอากับบ้านเลยบโอ้ยมันชิลคนนกมึงดูตัวบึงไงเดี๋ยวขามันออกมาอึดโอ้ย น่สองเดี๋ยวพอสักอกนงเดี๋ยวพอสักพักก็มันที่สู้แล้วก็พอมขายที่สู้แล้ว ี้อมจะพูดงามงาพูดใจวะแมนมันจะพูดงามงาเลวแบบเออมันงามบกมูดยี่แบบโพดรพูดแต่เพราะว่าบอกกาลบจากหวงเลยโอ้ยมุกเป็นตาทายให้เดี๋ยวนะที่ได้ทายให้อีกเป็นยวมุกนะที่ได้ทายมาทายให้อีกน้ำไปแค่พวกคาเฟ่โอเคนุ่ค้างตาเดี๋ยวออกไปครับปฏิเสธคนมุกเป็นอีกเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวเขาทายหุบเดี๋ยวนะเบิงกันว่าเขาจะไปเสร็จต่อ เอ๊วันนี้เขาก็จะออกไปสถานที่ที่สองแล้วมีใส่วันนี้เะรอบบอกเลยเนาะถ้าติดตามเบิกว่าเขาทีไปใส่นี่จนค่ำพุดแหละตอนนี้ก็จนเป็นเวลาห้าโมงแล้วเขาจะทีไปต่อเวียกอะไรได้บันนี้เนาะไปเวียกแท้แท้แล้วบัดนี้บ่มีเวลาลิ้นแล้วนี่ว้า ฝนฝนการยังบบทันเซาเลยฝนก็คือแบบตกเท่ตกว่ตกาตกจุดเบิดมือเลยมื้อนี้นะ่ะไปเหาไปต่อสถานที่ที่สองพว่าเหาได้มาฮอดบอลเกียมที่จะอเอฟแสดงหนังเดี๋ยวเขาจะมาเบื้องตกันว่ามีไผ่แดงที่ว่าจะได้แสดงนำเฮา <c> โอ๊ยดามปานเออเพิ่มเตินบอลโดยนั่งอ่ะอุยอ้ยเอฟซีเอฟซีเอ็นที อุ้ยขอบใจเด mm. es ้ออุ้ยมามามาใช้หน่อยดแมเเทสิมาใ้มหน่อยมได้ปากซ่องปากซ่องอ่านหน้าปานเนาะ้าปาดไปไปปากซ่องเนาะอันนี้ลุงดูดูแบบของน้ำคนส่วนที่ตาได้บข้องน้ำอ่ะฟคนึงแล้วบอขอน้ำทีขอทิ้อ่ะัวที่ต่าได้จอกแสงนบอฟาฟฟายอนลานขึ้น เลยนี่เลยเช็ดนีเช็ดทเลยโอเคเอาเอาพวกแม่ให้กันดัวเห็นหน้าสตาร์บั๊กนี่เด้อกำลังที่แบบจะไปประกวดมิสลาวคนต่อไปว้าวนงสารลาเด้อกำลังจะไปประกวดนางสาวลาวปากเสียงเป็น esen, เ,ええเลย ตะกอนปไปอันสาวโคเปโนอันนี้นะข้าบดเป็นอย่างรบ่บอกข้เบื่องบบ่บออมงามบ่อ่ปากับไปกบบะเอปากต่ากเลยทางเฟซลูฟเฟซสีนะมีคน่าไกเว่ามีไป่นักแสดงแบบเบอร์หนึ่งของเราเลยบอหนึ่งมื่ัต้มาเาจะไปหา

จังแบบต e <child> ื่นสมมาแล้วหน้างานแบบนี right <c oughs> <c oughs> ้เลยเนาะธรรมชาติโอ้ตาคือเมียวโหงขนาดฝากซองไหมสักปากโอเคเด Teacher ี may, <illustrate> okay. yeah, ๋ยวขึ้นให้ทางน้าดีเท่งไหมเท่งไหเท่งไหมใช่เท่งอย่างก็ยิ้มเขากันด้วยน่ะเมื่ คำเป็นอย่างเนอตวอนน้คอยันย่วแนกับมินมินไม่ไม่มินอ๋อไมมนเดียวนนาหตัวจริงโอเคไปันี้จะเป็นหมอทีมงานอัน้นจะเป็นทีมงานทยเลยโอเคกแล้ววเสียงกัน าียไอ้ตาเนี่แสดงเป็นอย่างนี้มาลิฟเปอันเป็นโพนแบนี้เล่นเป็นผู้การอ๋อนเลยอท่้ายหมดอนกนี่นน้องคาแรคเตอร์นี้าา่งเพราะว่านเป็นทแล้วกีถยยดาเก่ง บอเป็นคนจริงเป็นคนรุ่นใจดี้โอ๋มาูนึ่งเจ้าสู้แบบรอรอรอแมีสาวหลายโนอ้ยอันนี้บูมีมาให้แน่สนี่พันๆันพันพันตับูส์แมนแมนปิีเยนตัวนี้เพื่อนกำลังจริงจังกับบดเนาะบดได้สนใจกับไฟเลย เอาอุ้ยไม่สวยขึ้นหน่อยหนึ่งเอาขึ้นหน่อยหนึ่งนะเอาตัวอะไรเอ้ยถ้าคนเป็นอย่างก็เป็นคนสวยเอานางเอกเด้อนี่คือนางเอกเราเป็นนางเอกเห็นปะแม่นี่คือนางเอกของเขาเนาะแม่นี่ก็คือพระเอกของเขาไปกิ๊กพิงค์อะเป็นเอกเธอมาอันนี้ถ่ายอันนี้ดิอ้าวาอ แล้วจีอันนั้นอันนี้เป็นอันลงอันซองของน้ำหิบแล้วกับปันๆๆ<พ>อของพ่เนี่ยันจีฝากซองลงรลเราะะจะเอาคืนให้เราคืนทางนา้าให้เนาะสมบตสมบติต่เน่สบายดีเเป็นไมของนางเอกเด้อฮะ<อ>เ,เป็นไทยของนางเอกเด้อเป็นไอ้ของนางเอกโดยท่านเอกไปหาขวาหาที่ใส่หาอยู่อันเฟชทูเฟชกัน กสแต่อะไรจคือเลยเห่ยตาสองเนียสไลด์ก็จะไปยืนยวนเร์นหันอ๋อเห็นยางยืนรัก้าในาซ้าลอาเป็นยางมันบ่ยืนบนมือเด้กางรดี้บก่าเนยางที่ได้ว่าเคยเ่าน้องสาวไปมาไปับไปพับแค่อุ้ยขับแค่สมองนี่ใหเอาคิอ่ะือ่าอ ต้องไลเต็งกูวะอือเช่นนี้ฮ้าวบนเป็นอย่างอันนี้เป็นบดแตด้อยบิงสุดกะหูเซเลปเซเลปแต่ว่ายักลองบดเป็นอเป็นใสลองเบิ้งออที่จริงในบาคนใสอยู่แล้วปกตีเปกตีข้าวแบสตอนนีพันมดวีตรีกี่เป็นเซเลปโอ้วอเป็นอย่างละ้าเขาาบเป็นว่าทางนัน ออฟ่ได้เป็นพระเดีว่อกาเปล่อ้ยนเสียดายเนาะเสียดายเจ้น่ยกอยโอเคโอเคขึ้นมาอันกี้ก่อนอันนี้ถ้จับน้องน้อยของคาน้องน้อยไนกุ้งใน้กองสบายีสบายดีซื้อว่าจากไหน ปุ้ยเนาะแต่ซื้อปุยคือแต่ทุกคนใ่มาปุ้ยเนื้อุยอันนี้เราได้อันนี้เอันนี้เได้เดี๋ยวให้ดอกกนให้ดกาูอให้ให้เดกเขาไร้ให้ดอกเ่าไ่ใค่นว่าันนีใมันตอบถึงนี้แจกเลยแจกยังนโอเคสั้งลาไปเลยเดี๋ยว ทีเอป็นวงโอเคเดี okay. ๋ยวให้นักพิธซึ้ให้แต่ละคนแต่ละคนี่นมนจะเห็นเลยมีเซนแล้วเป็นโบฮมีเซนแล้วเป็นโบเอาอย่างนี้ห่อยม่ออ้นี่การบรรยาการถ่ายหนังข้าวๆไม่ได้ถ่ายโบอันนี้คือเขา2มมเพพร เวลาปลายแล้ววันน่าจะทีต <eng> ้น <word> ท <character themselves> ้ายเดือนนี่ก็จะได้วงสวงแล้วแล้วก็นท้าเปิดกล่องวันที่หนึ่งวี่าลืัมติดตามผลงานของพวกเขาเ้อว่าหนังจะม้วนจะมันซ้ำไหนเพราะว่ารวมอินดีดีเซอร์ของประเทศเราเออพ่ะลเพราะ เป็นไมอกแล้วว่าพีคแน่นอน๋จะคบาย